มาดูเรื่องน้ำใจของคนไทยกันหน่อยนะคุณผู้ชมคะที่สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเขาก็ตามหาชายพิการคนหนึ่งคือแขนขาใช้ไม่ได้เลยนะลีบเล็กนะต้องใช้วิธีคลานเอานะคะใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากอายุก็50ปีแล้วด้วยไม่มีครอบครัวมีทางตำรวจเขาโพสต์ลง TikTok นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีความช่วยเหลือหลั่งไหลเข้าไปเป็นจำนวนมากอ่ะลองดูในช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาโพสต์คลิปให้ดูหน่อยนะคะ
พี่ยืนได้ไหม
ยืนไม่ได้ครับ
ยืนไม่ได้ต้องนี้นะ
ต้องอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นโปลิโอครับ
ครับ โปลิโอครับครับครับนะก็
ครับ ครับแข้งขารีบไปหมดแล้ว
ผมเห็ นของคลิปของกำนันหนุนก็มัน ผมดูรู้สึกว่า พี่เนี่ย สู้แล้วก็มันเป็นพลังบวก
ครับ
การดำรงชีวิตอยู่เนี่ยคนเราเนี่ยนะ ผมก็เลยเป็นพี่อยู่ในเขตของสองพี่น้องที่ผมเนี่ยผมสปสองพี่น้องนะครับ
ครับ
ก็มาเลยมาช่วยพี่ดีกว่า นะ
ครับ
เป็นคลิปที่ทางพันตำรวจโทนาวินกันพิพิธสารวัตรปราบปรามสภ.สองพี่น้องที่สุพรรณบุรีเขาโพสต์ลง TikTok นะคะหลังจากไปออกเยี่ยม ผู้ชายคนนี้ค่ะที่ใช้ชีวิตน่าสงสารนะอยู่ในพื้นที่ตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องสารวัตรวินค่ะก็ไปเยี่ยม พี่คนนี้ชื่อคุณวิโรจน์นะคะพิการขาต้องใช้วิธีคลานคลานคลานหลังก็โก่งงอใช้ชีวิตประจำวันลำบากค่ะตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้อายุ50แล้วไม่มีลูกไม่มีเมียอาศัยอยู่คนเดียวเก็บของเก่าประทังชีวิตไฟฟ้าก็อาศัยพ่วงจากบ้านญาติที่อยู่ใกล้ๆ เริ่มเดินไม่ได้ก็ตอนประมาณสัก 4-5 ขวบเนื่องจากเป็นโปลิโอเวลาเก็บของเก่าได้ก็จะมีรถเข้ามารับซื้อราคาก็จะถูกลงไปอีกนะมันไม่เหมือนกับเอาออกไปขายข้างนอกซึ่งทางพันตำรวจโทนาวินเนี่ยก็นำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งขนมน้ำนมอะไรมาให้คุณวิโรจน์เอาไว้ใช้จุนเจือในชีวิตประจำวันไปก่อนนะคะแล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีคุณหนูเล็กเนี่ยที่เดินทางมาที่บ้านแล้วก็เอาข้าวของเครื่องใช้มามอบให้แล้วก็ให้รถสามล้อไฟฟ้าไว้ด้วยเอาไว้ใช้เก็บของเก่าทางคุณวิโรจน์ยาดีอายุ50ปีก็ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยที่เข้ามาเยี่ยมตั้งแต่วันแรกเอาสิ่งของเครื่องใช้มาขอบคุณคนใจบุญที่เอาของมามอบให้เอารถไฟฟ้าสามล้อมามอบให้ คือเท่าที่จำได้เนี่ยก็เป็นโปลิโอมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะใช้วิธีคลานแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มา40กว่าปี เคยท้อนะแต่ก็ขอสู้บอกขออย่างเดียวอย่าให้ผมติดเตียงก็พอแค่นั้นที่เหลือผมสู้หมดแหละ ฟังเสียงคุณวิโรจน์ยาดีนะคะ
ขอบคุณครับที่มามอบรถให้ของใช้ครับ ก็อย่างเงี้ยครับ ไปโตเต๋มีอะไรทำก็ทำฮะ ใช่ครับเงินคนพิการ นั่นแหละครับมีอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่มี ประหยัดครับประหยัดมากๆเลยครับต้องนับด้วยวันนี้ใช้ไปเท่าไหร่จะเหลือเท่าไหร่ จะชนเดือนไหม
ซึ่งทางพันตำรวจโทนาวินก็บอกว่าคือมีโครงการห้องปันสุขสภ.สองพี่น้องนะคะริเริ่มจากท่านผู้กำกับให้นำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งนมที่นอนพัดลมโคมไฟที่ได้บริจาคจากผู้ใจบุญที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมามอบให้กับห้องปันสุขนะคะแล้วทางพันตำรวจโทนาวินก็จะเป็นเหมือนสะพานบุญเอาของเหล่านั้นไปช่วยไปแจกจ่ายคนที่เดือดร้อนลำบากค่ะ
ค่ะ